ในบรรดาผู้มีความเชื่อศรัทธานับล้าน มีสตรีท่านหนึ่งที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงสุด นั่นก็คือพระนางมารี พระมารดาพระเจ้า แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องราวของพระนางกลับเป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนาทางเทววิทยาที่ลึกซึ้งและซับซ้อนมานานหลายศตวรรษ ก็น่าคิดเหมือนกันนะ ว่าทำไมบุคคลที่เป็นแบบอย่างของความถ่อมตนและความเชื่อ กลับกลายเป็นศูนย์กลางของข้อถกเถียงที่อาจทำให้ความเข้าใจของผู้คนแตกต่างกันไปได้ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน เรามาเริ่มกันที่รากฐานของความเชื่อเลยดีกว่า นั่นคือการตีความพระคัมภีร์ที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นที่มาของบทสนทนาทั้งหมดนี้ สำหรับพระศาสนจักรคาทอลิก มีข้อความเชื่อหลักๆ อยู่ สี่ ประการเกี่ยวกับพระนางมารี ซึ่งแต่ละข้อก็เป็นหัวใจสำคัญของการพูดคุยกัน เริ่มตั้งแต่การเป็นพระมารดาพระเจ้า หรือทีโอโทโคส ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันในวงกว้าง ไปจนถึงข้อเชื่อที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น อย่างการปฏิสนธินิรมนที่หมายความว่าพระนางเองทรงปฏิสนธิมาโดยปราศจากบาปกำเนิด และการรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ แก่นของการถกเถียงเรื่องพระคัมภีร์จะเห็นได้ชัดมากในประเด็น การทรงพรหมจรรย์เสมอ ฝ่ายหนึ่งก็จะชี้ไปที่คำอย่าง adelphos ที่แปลว่าพี่น้อง หรือ prototokos ที่แปลว่าบุตรหัวปี เพื่อตั้งข้อสังเกตว่าพระนางมารีอาจจะมีบุตรคนอื่นๆอีก แต่ในขณะเดียวกัน อีกฝ่ายหนึ่งก็จะให้มุมมองว่าคำพวกนี้ในบริบททางวัฒนธรรมสมัยนั้น มีความหมายที่กว้างกว่ามาก อาจจะหมายถึงญาติสนิทก็ได้ ซึ่งไม่ได้ขัดแย้งกับความเชื่อเรื่องพรหมจรรย์เลย ยังมีข้อพระคัมภีร์หนึ่งที่มักจะถูกหยิบยกขึ้นมา ก็คือบทเพลงสดุดีบทนี้ที่เชื่อกันว่าเป็นคำทำนายถึงพระเมสสิยา การที่บอกว่าบุตรชายแห่งมารดาของข้าพเจ้าทำให้บางคนตีความว่านี่เป็นหลักฐานว่ามารดาของพระเมสสิยาน่าจะมีบุตรชายคนอื่นๆ แต่แน่นอนว่าก็มีการตีความในเชิงเปรียบเทียบด้วยเช่นกัน ว่าอาจจะหมายถึงประชากรอิสราเอลก็ได้ และนี่คือถ้อยคำจากพระนางมารีเอง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของข้อถกเถียงเรื่องการปฏิสนธินิรมนเลย การที่พระนางเรียกพระเจ้าว่า พระผู้ช่วยให้รอดทำให้เกิดคำถามว่า อ้าว ถ้าพระนางปฏิสนธิมาโดยไม่มีบาปแล้วทำไมถึงยังต้องการพระผู้ช่วยให้รอดล่ะ ซึ่งคำอธิบายก็คือ พระเจ้าทรงช่วยพระนางให้รอดด้วยพระหรรษทานที่พิเศษสุดๆ โดยทรงปกป้องพระนางจากบาปกำเนิดตั้งแต่แรกเริ่มเลย ไม่ใช่การไถ่บาปในภายหลังเหมือนคนอื่นๆ แม้ว่าจะมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่ แต่ก็มีความพยายามที่จะหาความเข้าใจร่วมกันมาโดยตลอดนะ เราจะมาดูกันว่าการเสวนาระหว่างความเชื่อเนี่ยนำไปสู่จุดยืนร่วมกันได้อย่างไรบ้าง จุดเปลี่ยนที่สำคัญจริง ๆ เกิดขึ้นในช่วงสองศตวรรษที่ผ่านมานี่เอง เมื่อพระศาสนาจักรคาทอลิก ประกาศข้อความเชื่อสองประการสุดท้ายอย่างเป็นทางการ ซึ่งถึงแม้จะทำให้ความแตกต่างทางความเชื่อกับนิกายอื่นชัดเจนขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการตอกย้ำถึงบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งของพระนางในแผนการแห่งความรอดของพระเจ้า แต่ถึงแม้จะมีความแตกต่างในรายละเอียดนะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ในการเสวนากลับพบจุดร่วมที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ ทุกฝ่ายต่างยอมรับบทบาทพื้นฐานของพระนางมารี ในฐานะทิวทอโกส หรือพระมารดาพระเจ้า และมองว่าพระนางคือแบบอย่างสูงสุดของผู้ที่เปี่ยมด้วยพระหรรษทานและความเชื่อฟังอย่างแท้จริง แล้วจากบทสนทนาทางเทววิทยาที่สืบเนื่องกันมาหลายร้อยปี ใครจะไปคิดล่ะว่าเรื่องราวนี้จะมาบรรจบกับประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในยุคของเรา อย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ได้ สารฉบับล่าสุดจากสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ได้เชื่อมโยงสองโลกที่ดูเหมือนจะห่างไกลกันนี้เข้าด้วยกันอย่างน่าทึ่งมาก ภาพนี้น่าจะเคยผ่านตากันมาบ้างนะ ภาพของสมเด็จพระสันตะปาปาในชุดที่ไม่ใช่เครื่องแบบปกติ ซึ่งสร้างขึ้นโดย AI แล้วก็กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก นี่เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆ ที่แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีมันสามารถสร้างความจริงเสมือนที่ซับซ้อน แล้วก็น่าสับสนได้มากขนาดไหน ประเด็นสำคัญที่สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเน้นย้ำก็คือ แม้ว่า AI มันจะน่าทึ่งแค่ไหน แต่มันก็เป็นแค่การเลียนแบบการทำงานของปัญญา ไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริง มันขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดไป นั่นก็คือหัวใจและจิตวิญญาณ แล้วมนุษยชาติจะรับมือกับยุค AI ได้อย่างไร ศาสนาก็ได้ชี้แนวทางที่ชัดเจนไว้ สาม ข้อด้วยกัน หนึ่ง คือการร่วมมือกันระหว่างผู้เชี่ยวชาญในทุกๆ แขนง สอง คือการสร้างคนรุ่นใหม่ให้เข้าใจทั้งเทคโนโลยีและหลักธรรมไปพร้อมๆกัน และ สาม คือการใช้เครื่องมือเหล่านี้อย่างสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวม และนี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมาบรรจบกัน ไม่ว่าจะเป็นการตีความพระคัมภีร์ที่ต้องใช้ทั้งความเชื่อและสติปัญญา หรือการพัฒนา AI ที่ต้องมีจริยธรรมคอยกำกับ ทั้งหมดล้วนชี้กลับมาที่สิ่งเดียวกัน สิ่งนั้นก็คือ มโนธรรม ความสามารถในการแยกแยะผิดชอบชั่วดีที่อยู่ข้างในใจมนุษย์ทุกคน นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ และเป็นสิ่งที่ปัญญาประดิษฐ์ไม่ว่าจะล้ำหน้าไปแค่ไหนก็ไม่สามารถมีได้ มันคือความสามารถในการตัดสินใจโดยใช้หัวใจ ไม่ใช่แค่ข้อมูล ประโยคนี้อาจจะสรุปทุกอย่างได้ทรงพลังที่สุดแล้ว ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวไปไกลแค่ไหน สิ่งที่สำคัญและอยู่เหนือกว่าเสมอ ก็คือหัวใจและมโนธรรมของมนุษย์เรานี่เอง ดังนั้นการเดินทางของเราในวันนี้ ตั้งแต่การถกเถียงเรื่องข้อความเชื่อเกี่ยวกับพระนางมารี ไปจนถึงเรื่องจริยธรรมในยุค AI ล้วนนำเรากลับมาสู่บทสรุปเดียวกัน นั่นก็คือการให้คุณค่ากับศักดิ์ศรีและความจริงแท้ที่อยู่ในมโนธรรมของเรา คำถามสุดท้ายจึงย้อนกลับมาที่พวกเราทุกคน ในโลกที่ข้อมูลและความจริงเสมือนมันซับซ้อนจนแทบจะแยกไม่ออก เราจะกลับไปฟังเสียงจากหัวใจ หรือมโนธรรม เพื่อใช้เป็นเข็มทิศนำทางชีวิตของเราได้อย่างไร